เปิดเรตติ้งตอนจบคลื่นชีวิต ซัดแรงเวอร์ทำเวียร์มินถึงขั้นเป๋ ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามเลยล่ะค่ะสำหรับละครรีรันของช่อง 3 อย่างคลื่นชีวิต โดยหมาก ปริญและญาญ่า อุรัสยา หลังจากทำเรตติ้งได้สุดเพอร์เฟกต์ตลอดทั้งเรื่อง โดยเฉพาะตอนจบในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งคว้าอันดับ1เรตติ้งประจำวันไปครอง ทำได้ถึง 3.7 ทุบล่ารักสุดขอบฟ้าของช่อง 7 ที่นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมิน พีชญา ลงไปได้โดยล่ารักสุดขอบฟ้านั้นทำไปได้ 3.0 คลื่นชีวิตปิดฉากสวยงามส่งไม้ต่อให้ทุ่งเสน่หา เปิดตัววันเสาร์อาทิตย์ที่ 9 ตุลาถึง 10 ตุลาคม 2564 ได้ไป 2.1 1.7 ด้านล่ารักสุดขอบฟ้าทางช่อง 7 ก็รับไป 3.6 3.0 และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ